สนับส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการข่าวเด่นทั่วไทยนะคะ เย็นวันนี้เจอกับดิฉันชนุตราและคุณศิรวิทย์ค่ะ
ครับเป็นไงฮะเห็น headline แล้ว
หลายเรื่องเลยนะคะ ดิฉันสนใจณหน้าทองค่ะ
พี่อาร์มอย่าเพิ่งออกตัวแรง เดี๋ยวรอดูก่อนเดี๋ยวรอดูก่อน
ก็เคยอยู่เคยไปวัดแล้วก็เคยเห็นอยู่เหมือนกันว่าลงตรงอะตรงหน้า
ณ หน้าก็คือต้องทำตรงหน้า
ใช่ แต่อันนี้มันแปลกไงคะ
แต่อันนี้ไปทำกันที่อวัยวะเพศอ่ามีอยู่จริงคุณแซคลงพื้นที่ไปเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แล้วคุณแซคได้ทำไหมคะ
อะไรนะฮะ
คุณแซคได้ทำไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเผยให้ฟังให้คุณผู้ชมติดตามนะฮะแต่ว่าเรื่องแรกนะครับคุณผู้ชมครับที่คุณแซคก็ลงพื้นที่ไปเหมือนกันฮะจากกรณีที่เมื่อวานนี้คือมีข่าวว่าเจ๊ปุ๊กเจ๊ปุ๊กในชื่อจริงชื่ออลิสาเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ฝ่ายกิจการนักศึกษามราชภัฏสวนสุนันทาครับคนนี้เนี่ยไปฉ้อโกงนักศึกษานะครับคือหลอกให้โอนเงินค่าเทอมมาไว้ที่เจ๊ปุ๊ก
ค่ะ
คือไปตีสนิทเขาเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมันมีภาพว่าเจ๊ปุ๊กเนี่ยคือไปมอบตัวเพราะว่าตำรวจเขาออกหมายเรียกแล้วสองครั้งที่ไปเนี่ยเป็นครั้งที่สองคือถ้าไม่ไปครั้งที่สองเนี่ยเดี๋ยวจะถูกออกหมายจับเมื่อวานก็จะมีภาพเจ๊ปุ๊กนะฮะที่สถานีตำรวจนี่จริงๆเนี่ยมันมีบางช่วงบางตอนนะฮะที่ นักข่าวก็พยายามถามเจ๊ปุ๊กแหละมีอะไรจะพูดไหมอะไรอย่างเงี้ยเจ๊ปุ๊กก็เหมือนกับว่าสงวนท่าทีนะฮะแล้วก็ไม่ไม่อยากที่จะตอบคำถาม
ค่ะ ก็ยังไม่พูดอะไร
ไม่อยากจะพูดอะไร นี่คือมูลค่าความเสียหายนะคุณผู้ชมฮะคดีเนี่ยประมาณสองล้านสามมีนักศึกษาหกสิบกว่าคนถูกหลอกแล้วเรื่องนี้ต้องแบ่งออกเป็นสองประเด็นก็คือว่ามันมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสองโรงพักฮะ
ค่ะ
โรงพักที่สภ.พุทธมณฑลนครปฐมกับสน.สามเสนเนื่องจากนักศึกษาที่อยู่มหาวิทยาลัยในวิทยาเขตไหนเขาก็จะไปแจ้งความที่ ใกล้กับสถานีตำรวจนั้นก็จะมีที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีอยู่สองโรงพัก แล้วเมื่อวานนี้ตามรายงานข่าวนะฮะก็มีข่าวว่าเจ๊ปุ๊กเนี่ยก็รับสารภาพว่าเอาเงินไปจริงๆถามว่าไปทำอะไรใช้จ่ายส่วนตัวพี่อาร์ม
อืมเพราะว่า
เขาบอกเขาไปใช้จ่ายส่วนตัว
เขาไปช่วยเหลือทางบ้าน เนื่องจากว่าทางบ้านเนี่ยมีผู้ป่วยที่ติดเตียงอยู่
อืม
ก็ต้องนำเงินไปหมุน
แต่ประเด็นคือไปทำอย่างเงี้ยไปหลอกนักศึกษาแล้วนักศึกษาก็รับภาระไปสิฮะไม่จบการศึกษาเพราะว่าถูกมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็ไปถอนชื่อออกนะฮะคืออันนี้ก็ไปว่ามหาวิทยาลัยไม่ได้นะฮะคือพอเขาเห็นปุ๊บอ้าวว่าคนเนี้ยไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายเงินค่าเทอมใช่ไหมครับเขาก็ต้องเอาชื่อออกจากระบบมันเป็นอย่างนี้แล้ววันนี้คุณแซคธราวุฒินะครับผู้สื่อข่าว TOPNEWS ของเราลงพื้นที่ไปเนี่ยไปเจอกับนางสาวพิกุลทองก็เป็นหนึ่งในนักศึกษาหนึ่งในหกสิบคนนะที่ตกเป็นเหยื่อให้สัมภาษณ์ด้วยเสียงที่สั่นเครือเลยนะครับบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยเธอเนี่ยต้องเดินตะเวนหางานนะงานที่มันไม่ใช้วุฒิการศึกษาเพราะเธอกลายเป็นบุคคลที่ถูกขนานนามว่าเรียนไม่จบ ทั้งๆที่จ่ายค่าเทอมเนี่ยครบทุกบาทครบทุกสตางค์แต่มันไม่ถึงมหาลัยไงฮะ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นครับเมื่อเข้าไปเช็คสถานะในระบบในอินเทอร์เน็ตเนาะในเว็บของมหาลัยอ่ะ มันขึ้นสถานะว่าเธอเนี่ยพ้นสภาพไปแล้วเนื่องจากไม่ชำระค่าเทอมอันนี้มันเป็นข้อเสียใหญ่หลวงเลยเพราะอะไรเพราะว่าพอพ้นสภาพปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมฮะ สมมุติเธออาจจะค้างจ่ายค่าเทอมในชั้นปีที่สี่นะสองเทอม
อ่าจำนวนเท่านี้นะ สองหมื่นบาทสมมุติว่า
แต่ อ่าแต่ปีหนึ่งปีสองปีสามเนี่ยเธอจ่ายแล้วเธอเรียนไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ค่าหน่วยกิตเธอจ่ายไปแล้วแล้วเกรดมันออกแล้วคือเกรดของเก่าอ่ะก็เข้าดูไม่ได้เลยแล้วก็เอาของที่เรียนมาแล้วเนี่ยไปทำอะไรต่อไม่ได้เลยเท่ากับแบบเป็นศูนย์น่ะคือไม่ได้อะไรเลย แล้วพฤติกรรมของเจ๊ปุ๊กเนี่ยนะฮะที่นางสาวพิกุลเล่าให้ฟังบอกว่าเจ๊ปุ๊กเนี่ยวางตัวแบบตีสนิททำตัวเหมือนเป็นอาจารย์แนะแนว มีอะไรบอกเจ๊เชื่อเจ๊เดี๋ยวเจ๊ช่วยแล้วเจ๊ปุ๊กเนี่ยด้วยความที่เป็นอดีตเจ้าหน้าที่ฝ่ายกิจการนักศึกษาใช่ไหมฮะเธอทำงานเป็นแอดมินเนี่ยว่าง่ายๆเธอจะมี list รายชื่อครับว่านักศึกษาคนไหนเนี่ยที่ไม่ได้จ่ายเงิน
ค้างค่าเทอมอยู่
โทรไปหาเลยอ่าหนูหนูไม่ได้จ่ายเงินใช่ไหมลูกเนี่ยต้องจ่ายนะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเรียนไม่จบแต่ว่าถ้าจะจ่ายเนี่ยจ่ายผ่านเจ๊ก็ได้เดี๋ยวเจ๊จัดการให้เดี๋ยวเจ๊ดูแลเอง โอนไปเนี่ยนางสาวพิกุลโอนไปเนี่ยนะฮะสามงวดคุณผู้ชมฮะงวดที่หนึ่งหกหมื่นงวดที่สองสี่หมื่นงวดที่สามหกหมื่นรวมเป็นเงินแสนหกฮะสามเทอมที่เสียไป มันน่าเจ็บใจไหมฮะแล้วเงินเนี้ยไม่ถึงมหาวิทยาลัยนะฮะ ฟังเสียงนางสาวพิกุลพูดดูครับ
คือเขาอะรู้ว่าเด็กคนไหนที่แบบเรื่องเกรดมีปัญหาหรือ ค้างชำระค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขา เขาก็จะคอยตามเด็กให้กลับมาชำระค่าเทอม
อืม
แต่ในกรณีของหนูเนี่ยก็คือ วันนั้นที่ ที่ กับหนูอะกลับเข้าไปติดต่อกับวิทยาลัยอะค่ะพอดีว่าหนูจะไปขอเรื่อง เอ่อเกรดอะค่ะเพื่อที่จะเอาไปเทียบโอนที่จะไปเรียนที่ใหม่อะค่ะ แต่ทีนี้ก็เลยแบบพ่อกับแม่หนูก็เลยเจอเขาด้วยเขา ก็ออกมาคุยกันเขาก็บอกว่าเออ ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าก็คือให้หนูอะชำระค่าเทอมให้จบก็คือพอดีที่ผ่านมาหนูค้างชำระค่าเทอมนะคะ
เราค้างไว้เท่าไหร่ตอนนั้น
หนูหนูค้างประมาณ สี่เทอมอะค่ะ
สี่เทอมเป็นเงินเท่าไหร่ได้ครับ
ก็ประมาณ ถ้าเป็นสมัยนั้นก็จะประมาณ อยู่ที่แสนห้าค่ะ
ครับ
คือเป็นเหมือนใบเสร็จที่แบบปั๊มตามมหาลัยอะไรเรียบร้อย
คือสุดท้ายคือเราก็ชำระเรียบร้อยแล้วเหลือที่ค้างไว้แต่สุดท้ายคือเราไม่ได้ใบทรานสคริปต์แล้วก็เรียนไม่จบเหรอ
ใช่ค่ะ
เนื่องจาก
ก็คือหนูไปเช็คดูอ่ะกลายเป็นว่า กลายเป็นว่าชื่อหนูอ่ะจ่ายเข้าไปแค่แค่เทอมแรกเทอมเดียว และที่เหลือก็คือไม่มีแล้วเกรดเกรดเทอมแรกที่หนูจ่ายเข้าไปอ่ะก็คือไม่มีเกรดอะไรเลยเหมือนหนูไม่ได้เรียนอะไรเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อคือว่าเราก็จ่ายทุกอย่างขั้นตอนครบหมดแล้วเพียงแต่ว่าคนที่คนนี้แหละที่ทำให้ให้ให้เราเนี่ย
ใช่ค่ะ
เรียนไม่จบเพราะว่ายังค้างค่าเทอมอยู่
ใช่ค่ะ
อืมแล้วหลังจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราได้ถามพี่เขาไหมว่าพี่ทำไมเกรดหนูเป็นแบบนี้พี่ทำไมหนูชำระไปแล้วทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ยเราได้ถามเขาไหมครับ
ถามค่ะก็คือหนูก็ติดต่อถามเขาตลอดว่าพอดีว่าหนูอ่ะต้องการแบบ ทำเรื่องขอทุนที่จะไปเรียนต่ออย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแล้วอายุหนูมันจะเกินอย่างเงี้ยหนูก็เลยถามเขาว่าตกลงว่าจบไหมอะไรเงี้ยหนูก็ถามเขาก็บอกว่า เอ่อประมาณสิ้นปีหกสี่อ่ะหนูจบแน่นอน
อืมฟังดูแล้วเนี่ยคือเจ๊ปุ๊กเนี่ยคุณผู้ชมฮะแม่งแสบจริงๆนะ
ใช่
แสบมากนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าตอนที่เอ่อไปไปนัดเขาจ่ายเงินน่ะ บางรายเนี่ยคือจ่ายตรงจุดชำระเงินที่เคาน์เตอร์ของมหาลัยนั่นแหละ แต่เงินน่ะเข้าที่เจ๊ปุ๊กและเจ๊ปุ๊กอะออกเอกสารเหมือนเป็นใบเสร็จอะเท่ากับกระดาษ เอ สี่ อะที่เจ๊ปุ๊กทำขึ้นมาเองเพื่อเป็นหลักฐานให้กับนักศึกษาว่าเนี่ยจ่ายเงินแล้วจริงๆแล้วที่เลวร้ายไปมากกว่านั้นเจ๊ปุ๊กเนี่ยปั๊มตามมหาลัย ให้กับเด็กไปด้วยอันนี้ผมว่าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะมหาวิทยาลัยต้องเอาเรื่องตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าแอบใช้ตรามหาวิทยาลัยเนี่ย พอเข้ามาเอะใจทีหลังมาดูมาพิจารณาในใบเสร็จทีหลังไม่มีลายเซ็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินมีแต่ลายเซ็นเจ๊ปุ๊กแล้วก็ปั๊มตามมหาลัยมาให้ทำอย่างนี้ได้ยังไงนี่ ปัจจุบันเนี่ยนะฮะ น้องพิกุลทองเนี่ยก็บอกว่ารออย่างมีความหวังว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีการพิจารณาให้เธอขึ้นสถานะเป็นนักศึกษาตามปกติและมีสิทธิ์ได้เข้ารับพระราชทานปริญญาซึ่งเป็นความฝันสูงสุดในชีวิต
และล่าสุดเองเข้าไปดูนะคะ มาตรการเยียวยาเบื้องต้นนะคะ ทางมหาลัยเองเขาตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนแล้วค่ะ แล้วก็ให้ผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยพ้นสภาพการเป็นพนักงาน นั่นก็คือตัวของอลิสาหรือว่าเจปุ๊กเองค่ะ ต่อแต่นี้ไปก็จะดำเนินการก็คือจะจ่ายเงินคืนเป็นค่าเทอมเต็มจำนวนของนักศึกษาที่จ่ายไปให้กับตัวเจ๊ปุ๊กเองนะคะ แล้วก็ให้นักศึกษาค่ะ คงสถานะที่พึงมีในสิทธิ์ที่ทุกคนต้องมีแหละค่ะ เรียนจบได้รับทรานสคริปต์นะคะ มีชื่อต้องได้รับปริญญาเหมือนเดิมค่ะ
ฟังอย่างนี้หมายความว่ามหาวิทยาลัยช่วยรับผิดชอบ
ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่าเหมือนกับว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยควักเงินออกให้ก่อน
อ่า
แต่ส่วนเรื่องของคดีเนี่ยที่ต้องไปไล่บี้เอาเงินกับเจ๊ปุ๊กเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ก็ถือว่า สุดยอดต้องชื่นชมนะฮะมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสวนสุนันทาน่ารักมาก ที่มีทางออกแบบนี้มาให้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อวานนะฮะเจ๊ปุ๊กถูกแจ้งข้อกล่าวหาฉ้อโกงครับ มูลค่าความเสียหายของคดีนี้อยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม ล้านบาทผู้เสียหาย หกสิบ กว่าคน รู้สึกว่าได้ประกันตัวนะ รับสารภาพแต่ว่าสู้คดี
ใช่ค่ะ มากันที่อีกหนึ่งความคืบหน้าค่ะ ไปดูเรื่องของการสังหารนายมานพนะคะ ซึ่งผู้ก่อเหตุอย่างที่เราได้เปิดเผยคลิปวิดีโอในปั๊มแห่งหนึ่งไปนะคะ นายมานพเนี่ยเป็นเจ้าของปั๊ม และผู้ก่อเหตุอุกอาจมากนะคะ วนรถจักรยานยนต์เข้าไปในปั๊มแล้วจ่อยิงสังหารสามนัดค่ะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะวันนี้เองถ้าไปดูความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยเบื้องต้นเจ้าที่ตำรวจรู้ตัวของเจ้าของรถคันที่ก่อเหตุแล้วและจากการตรวจสอบพบว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยถูกขโมยไปค่ะเจ้าของรถได้เข้าแจ้งความรถหายเอาไว้ในพื้นที่ของตำบลมาบตาพุธอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะผู้สื่อข่าววันนี้มีโอกาสได้ลงพื้นที่ก็เลยไปสอบถามคุณอดุลบำรุงสุนทรค่ะเป็นอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตะพานนะคะคุณอดุลเนี่ยเล่าให้ฟังค่ะว่าจากที่มีข่าวว่าเอ๊ะหรือว่าชนวนเหตุที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาหรือไม่อย่างไรเพราะว่าคุณมานพเองก็ไปเกี่ยวพันด้วยนะคะ
คือเออใช่มันเป็นความคุ้นเคยคือเราทำงานร่วมกันมาผมกับเขาเนี่ยทำงานร่วมกัน
คุณอดุลเนี่ยบอกว่าถ้าการเลือกตั้งทุกครั้งเนี่ยไม่เคยซื้อเสียงเลยและในครั้งนี้มีหลักฐานว่ามีการซื้อเสียงจึงได้ดำเนินการร้องตามสิทธิ์โดยมีนายมานพผู้เสียชีวิตที่เป็นญาติกัน
เอ่อเรียกว่าเป็นกลมเกลียวกันในการพัฒนาอะไรพวกเนี้ย ไม่เคยเลยผมไม่เคยได้ยินเลย
เข้ามาให้ความช่วยเหลือซึ่งยังไม่มีผลออกมาชัดเจนด้วยว่าจะมีการตัดสินอย่างไรส่วนตัวเนี่ยไม่เชื่อว่าเรื่องของการเลือกตั้งอบตที่ผ่านมาจะเป็นชนวนเหตุให้นายมานพถูกยิงเสียชีวิตค่ะ
แล้วผมก็ได้หลักฐานในเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงคือโอนเงินอืมผมก็ในส่วนตรงนี้มันก็ต้องมีทนายมา ส่วนหนึ่งทนายต่อยเนี่ยก็เป็นญาติกับผม เขาก็เลยยื่นมือเข้ามาช่วยว่าช่วยกันตรงเนี้ยเป็นที่ ดูแลในเรื่องของกฎหมายด้วยในเรื่องของสำนวนอะไรเงี้ยเราก็ส่งไป อืมเนี่ยเนี่ยเรื่องเป็นอย่างเงี้ยแล้ว พอพอเขามาโดน โดนหลอกหญิงอย่างเงี้ยอืมแต่ผมว่าเอ๊ะไม่ข่าวมันออกมางี้มันลักษณะไปโทษไปโทษคนที่เราร้องอยู่ไงอืมผมก็บอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างเงี้ยมันเป็นการปักปรำ ในเรื่องของการลงข่าวไปอย่างเงี้ย มันมันมันควรจะ ไม่ให้ได้ใครอืมมันน่าจะเป็น
อ๋อ ก็คือนายอดุลเนี่ยคนนี้ที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยเป็นอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตะพาน ซึ่งการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาแพ้ เขาแพ้แล้วเขาบอกว่าเขาไปพบว่าฝั่งที่ชนะอ่ะมันมีการซื้อเสียง
ใช
เขาก็เลยทำการร้องตามสิทธิ์
่
โดยมีนายมานพอ่ะคนตายเนี่ยที่เป็นญาติกันเข้ามาช่วยเหลือ แต่เขาก็บอกว่าเออเอาจริงๆเนี่ยการเมืองที่หนองตะพานเนี่ยมันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น ก็ไม่คิดว่ามันจะใช่เรื่องเดียวกันนะ อ่าว่าอย่างนั้น
ก็เลยไปดูอีกปมหนึ่งค่ะเพราะว่ามีการพูดถึงอีกปมหนึ่งก็คือปมความขัดแย้งเรื่องของบริหารจัดการโรงฆ่าสัตว์ในพื้นที่ตำบลบ้านค่ายอันนี้เป็นปมปัญหาใหม่มาเลยค่ะแหล่งข่าวคนหนึ่งเองนะคะให้ข้อมูลกับสำนักข่าว TOPNEWS ค่ะว่าหนึ่งปมสำคัญที่อาจจะเป็นปมในการสังหารดร.มานพเสียชีวิตน่าจะมาจากปมนี้หรือไม่อย่างไรเพราะว่าแหล่งข่าวรายนี้บอกว่าสาเหตุสำคัญนะคะในการลอบสังหารนายมานพมาจากความขัดแย้งที่มีผู้บริหารบางคนของเทศบาลตำบลบ้านค่ายต้องการเข้ามาบริหารหาผลประโยชน์ค่ะ โดยต้องได้รับเสียงโหวตค่อนข้างมากในสภาเทศบาลแต่ปรากฏว่าพอวันที่มีการโหวตกันมีสมาชิกสภาเทศบาลหรือเขาเรียกกันว่าสทอย่างน้อยๆเจ็ดคนซึ่งเป็นคนของนายมานพผู้เสียชีวิตเนี่ยแหละโหวตสวนในสภาเทศบาลทำให้เรื่องนี้มันตกไปคะผู้บริหารคนดังกล่าวจึงไม่สามารถเข้ามาบริหารโรงฆ่าสัตว์แห่งนี้ได้หลังจากนั้นนายมานพก็ถูกจับจ้องมาโดยตลอดเลยค่ะในฐานะที่เป็นผู้ชักใยหรือไม่อยู่เบื้องหลังให้สททั้งเจ็ดคนเนี่ยเข้ามาขัดขวางเรื่องของผลประโยชน์ค่ะ
อืม อ๋อ
แหล่งข่าวคนนี้ยังบอกต่อนะคะว่า
ครับ
อย่างเช่นว่าเมื่อวันพระใหญ่ที่ผ่านมาวันวิสาขบูชาผู้บริหารเทศบาลตำบลบ้านค่ายรายนี้ค่ะได้เดินทางไปตรวจสอบโรงฆ่าสัตว์พร้อมกับเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์เพื่อไปดูว่าโรงงานฆ่าสัตว์เนี่ยทำผิดกฎหมายอย่างใดหรือไม่เมื่อไปถึงค่ะไปเจอกับผู้ใหญ่บ้านหมู่สองผู้ที่ได้รับสัมปทานโรงฆ่าสัตว์มีการกระทบกระทั่งกัน
อืม
แล้วผู้บริหารเทศบาลตำบลรายนี้ค่ะได้ทำร้ายร่างกายผู้ใหญ่บ้านคนนี้โดยผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็ไปแจ้งความต่อด้วยค่ะคุณเหกคะ
อ๋อคืออย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมเข้าใจผิด แหล่งข่าวรายเนี้ยที่พี่อาร์มเล่าให้ฟังอ่ะคือเขาไม่เปิดเผยตัวนะเพราะเมื่อกี้จะขึ้นภาพของ นายสุนันท์ขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่บ้านแต่ทีเนี้ยจากข้อมูลนี้ใช่ไหมที่แหล่งข่าวเขาไม่ขอเปิดเผยตัวเนี่ย
อ่า
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยคุณพดุงศิลป์ก็เลยอ่ะเพื่อความชัดเจนไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองชื่อว่านายสุนันท์สุวรรณสมบัติเขาเล่ายังไงฮะ
เขาก็เล่าเลยค่ะว่าการที่ได้รับสัมปทานในโรงฆ่าสัตว์เทศบาลตำบลบ้านค่ายมาผู้ใหญ่บ้านสุนันท์เนี่ยยอมรับนะคะว่าตนเองถูกผู้บริหารเทศบาลตำบลบ้านค่ายทำร้ายร่างกายโดยชกหน้าจริงณตรงนั้นจริง
อืม
ในวันเกิดเหตุคือวันวิสาขบูชาที่มีข่าวกันนี่แหละผู้บริหารเทศบาลตำบลรายนี้เข้ามาตรวจโรงงานเพื่อหาว่าโรงงานแห่งนี้มีการทำผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไรตอนนั้นตนเองเนี่ยสังเกตว่าผู้บริหารเทศบาลตำบลรายนี้ รู้สึกว่าเหมือนจะมีอาการมึนเมาหรือไม่อย่างไรจากนั้นก็เลยมีปากเสียงกันตนเองก็ถูกผู้บริหารเทศบาลรายนี้ชกเข้าที่ใบหน้าแล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้และต่อมาผู้บริหารคนดังกล่าวเนี่ยแหละค่ะก็มาขอโทษนะคะในภายหลังแต่ตนเองก็บอกว่าให้อภัยไปแล้วค่ะบอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการตรวจสอบค่ะส่วนตัวของคุณสุนันท์เองยังเชื่อว่าเป็นเหตุการณ์สังหารเนี่ยไม่น่าจะมา
อืม
จากปมขัดแย้งเรื่องของปมโรงฆ่าสัตว์และสมาชิกสภาเทศบาลก็ไม่ได้มีเสียงแตกแต่อย่างใดเนื่องจากว่าก็อยากให้โรงฆ่าสัตว์ดำเนินกิจการต่อไปได้อะค่ะ
อ๋อ อ้าว งั้นหมายความว่าก็ก็ขัดแย้งกันกับแหล่งข่าวที่ไม่ขอเปิดเผยตัว่
ใช
อ่ะแต่อันเนี้ยเขายอมเปิดหน้าและให้สัมภาษณ์อ่ะลองฟังเขาดูหน่อยฮะ
ผู้ใหญ่ครับทำไมโรงหมูถึงกลายมาเป็นความขัดแย้งในสภาเทศบาลบ้านค่าย
อันนี้ผมไม่รู้อะ
ผู้ใหญ่ทราบไหมครับว่าในสภาเองมีการโหวตค้านโหวตการปรับปรุงโรงหมูตัวเนี้ย
อ๋อรู้ครับ
มันโหวตมานานหรือยังโวยกระบวนการ
ไม่กี่เดือนนะฮะประมาณไม่กี่เดือนนะ
อืม กี่กี่ครั้งกว่าจะผ่านนะครับ
ประมาณสามครั้งนะฮะครับ
สามครั้งในระหว่างที่มีการค้านมันสาเหตุเราเห็นด้วยไหมกับการค้านอะไรเงี้ย
ประมาณ เห็นด้วย
ตอนนั้นผู้ใหญ่ยังไม่หมดสัมปทานแต่ระหว่างที่มีการลงมติกันเนี่ยเรามีความเห็นยังไงตอนนั้น ว่าควรที่จะปรับปรุงไหมหรือควรที่จะเบิก
อ๋อ อ๋อผมไม่ผมผมเฉยๆฮะผมไม่ไม่นั่นนะเพราะผมมันคือใจผมไม่เอาแล้วไง
อืม
เพราะเราเพราะเราแบบเราคุมลูกน้องไม่อยู่แล้ว
ครับมีมีคนในในคณะกรรมการเองเนี่ยให้คำปรึกษาไหมกับการที่จะ
ลูกน้อง
สัมปทานต่อหรือยังไงได้บ้างข้อแนะนำเวลาเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นแล้วหลังจากนั้น
ให้คำปรึกษาอ๋อ ก็คือผมไม่เอาอย่างเดียวคนก็ ชาวบ้านก็ย้ายไอ้ไอ้พวกสจเขาก็ย้ายผมทำต่อฮะมันมัน
อืม คือสทบางส่วนใช่ไหมหรือทั้งหมดเลยที่อยากให้ทำต่อ
ส่วนใหญ่ฮะส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ความขัดแย้งกันระหว่างสองฝ่ายระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายนำเสนอในเทศมนตรีในในสภาเนี่ยครับผู้ใหญ่พอทราบไหมว่ามันมีสองฝั่ง
อ๋อก็รู้ครับว่ามันมีสองข้างไงนะฮะ
อืม
เพราะความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายเนี่ยครับมันมันมัน
ทีนี้เนี่ยไปเจอกับนางทัศนีนะฮะเป็นน้องสาวแล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นน้องสาวของผู้ตายนะครับและเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ตำบลบ้านค่ายก็ให้สัมภาษณ์ทำนองเดียวกับเมื่อวานนะก็ยังหาสาเหตุที่แน่ชัดไม่ได้จริงๆแต่ทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่มีการตั้งกันขึ้นมาว่าก่อนหน้านี้มีครูของนักเรียนหญิงอายุสิบสองปีมาขอความช่วยเหลือกับเด็ก กับเด็กที่ถูกพ่อเลี้ยงเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศอาจจะเป็นสาเหตุไหมที่ทำให้ฝ่ายของพ่อเลี้ยงเนี่ยมีความโกรธแค้นนางทัศนีก็บอกว่ายืนยันเลยว่าไม่น่าจะใช่ปมเหตุเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าท้ายที่สุดในเด็กหญิงวัยสิบสองปีรายนี้กุเรื่องขึ้นมาอะลองฟังฟังสักหน่อยฮะ
อ๋อ
ทางครอบครัวไม่ได้มีประเด็นอะไรที่สงสัยเป็นพิเศษเหรอคะ
ก็อย่างในส่วนของ เอ่อพี่สงสัยก็คือ เอ่อสงสัยที่คนที่มายิงนั่นแหละ ว่ามายิงทำไม นั่นนะจ๊ะใครจ้างวาน เพราะว่าคนน่ะด็อกเตอร์เขาเกิดมาถึงอายุห้าสิบปีแล้วเนี่ย ในส่วนก่อนที่เขาลงสมัครรับรับเลือกตั้งมาแต่ละครั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นเออลงสมัครสจสส เขาก็ต้องมีทางเอ่อทั้งคนชอบแล้วก็ไม่ชอบ แต่ในส่วนของวันที่ผ่านมาเนี่ยที่มีผู้ร้าย มามายิงเขาถึงบ้านเนี่ยพี่ก็อยากรู้ไงไอ้ผู้บงการเนี่ย มันคิดยังไง ถ้าคุณคิด ว่าคุณแน่จริงอ่ะคุณโผล่หัวมาสิ แล้วเราจะได้รู้เอาตาต่อตา คุณอย่ามาเป็นอีแอก นั่นแหละแค่นั้นน่ะเพราะพี่พี่คิดว่าคนเราเนี่ยการที่ทำคุณประโยชน์และรักษาผลประโยชน์ของแผ่นดินภาษีของประชาชนเนี่ยพี่มองว่ามันสำคัญกว่าที่จะเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองอ่ะคนพอมันอยู่สูงปั๊บ
คุณทัศนียังบอกว่าจริงๆแล้วดรมานพเนี่ยเป็นที่รักของชาวบ้านนะและที่ผ่านมาเองชาวบ้านหรือว่านักการเมืองท้องถิ่นหลายๆคนก็มักจะมาปรึกษาปัญหาต่างๆกับคุณมานพอยู่เป็นประจำด้วยค่ะมาดูความคืบหน้าทางคดีค่ะเจ้าที่เองพบ ติดตามตัวคนร้ายนะคะก็กำลังเร่งติดตามตัวอยู่ค่ะแล้วก็ได้พบกับรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายเนี่ยใช้ขับมาก่อเหตุยิงคุณมานพที่จอดทิ้งไว้ริมถนนข้างทางอยู่ที่พื้นที่หมู่ที่สองบ้านหนองระรอกตำบลบ้านค่ายค่ะซึ่งพื้นที่นี้อยู่ห่างจากปั๊มน้ำมันจุดเกิดเหตุประมาณสี่กิโลเมตรค่ะสภาพรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะคะคันนี้ค่ะโดยเจ้าหน้าที่กำลังเร่งแกะรอยคนร้ายจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางอยู่นะคะและเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะเวลาประมาณสักเก้าโมงครึ่งค่ะพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทีมพนักงานสอบสวนจากกองปราบจะลงพื้นที่ไปประชุมคดีนี้ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองเพื่อเร่งติดตามคนร้ายต่อไปด้วยค่ะ
อืม อ่ะคุณผู้ชมครับอัปเดตเรื่องนี้กันหน่อยนะเมื่อเช้านี้เนี่ยทางตำรวจสภ.ภูตาหลวงนะฮะนำตัวเสี่ยยศฝ่าวงล้อมสื่อนะครับไปขึ้นศาลที่ศาลจังหวัดพัทยานะคือนำตัวเนี่ยไปฝากขังซึ่งเสี่ยยศเองก็มีสีหน้าตึงเครียดนะฮะล่าสุดเนี่ยศาลจังหวัดพัทยานะครับก็รับคำฟ้องแล้วก็มีคำสั่งให้ประกันตัวคืออนุญาตให้ประกันตัวได้นะฮะตีราคาประกันหนึ่งล้านบาทพร้อมทั้งติดกำไล อี เอ็ม แล้วก็มีเงื่อนไขนะครับห้ามไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือว่าก่อเหตุอันตรายประการอื่น สอง ให้ผู้ต้องหามารายงานตัวเมื่อครบฝากขังครั้งที่สองครั้งที่สี่และครั้งที่เจ็ดตามนี้นะฮะเสี่ยยศ ตีราคาวงเงินประกันเนี่ยสูงกว่าเสี่ยบีอีกนะฮะ
หนึ่งล้านนะคะเสี่ยยศ
นี่หนึ่งล้านบาท
เอาละค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาไปบุกสำนักณหน้าทองกันดีกว่าค่ะ
ครับ